เจ้าหน้าที่จากโครงการ Forest for Life สร้างป่าสร้างชีวิต by เอ็ม คิว ดี ซี ลงพื้นที่สำรวจความพร้อมของกล้าไม้ที่ตำบลเนินหอม อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ก่อนจะนำกล้าไม้เหล่านี้ส่งต่อให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลไปดูแล ทางด้านนายสมชายมีลักษณ์หนึ่งในเกษตรกรที่เพาะกล้าไม้ในชุมชนแห่งนี้บอกครับว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาหลายครอบครัวในชุมชนแห่งนี้ต้องว่างงานและไม่มีรายได้ ต่อมาทางโครงการ Forest for Life สร้างป่าสร้างชีวิตได้ติดต่อกับทางชุมชนเข้ามา เพื่อให้เพาะกล้าไม้ขายให้กับทางโครงการ เพื่อนำกล้าไม้เหล่านี้ไปให้ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโควิดในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลไปดูแล เป็นระยะเวลา สาม เดือน ซึ่งการเพาะกล้าไม้ขายให้กับทางโครงการ ก็เป็นการกระจายรายได้ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย หลังคาเรือนมีรายได้ ล่าสุดทางชุมชนได้ส่งมอบกล้าไม้ให้กับทางโครงการไปแล้วกว่า ห้าแสน ต้น
หลังจากบริษัทเข้ามา ส่งเสริม แล้วก็มีโครงการปลูกต้นไม้ ผมเองจากคนที่ทำทำต้นไม้แค่ในครอบครัวเราเอง เราก็เลยรับเสนอกับโครงการของบริษัทว่าเราจะทำกล้าไม้ส่งให้ หลังจากนั้นผมเองผมก็กระจายกระจายปัจจัยแล้วก็สนับสนุนให้กับชุมชนในระหว่างที่ทางบริษัทเสนอเข้ามามันเป็นจังหวะที่ว่าโควิดเข้ามาพอดี ทุกคนตกงานเราไปบอกให้เขาทำพันไม้แต่ไม่มีใครกล้าทำเพราะว่าไม่มีเป้าหมายที่ว่าจะส่งให้ใคร แต่หลังจากนั้นผมเองผมก็บอกว่าให้ทุกคนทำส่งให้กับผมตามสบายโดยว่าทำมีอะไรก็ทำมาให้ มีอะไรก็ทำมาให้เสร็จแล้วเราก็ควักปัจจัยส่วนหนึ่งบางคนไม่มีคนมีก็ จะได้ควักน้อยหน่อย ก็ส่งเสริมปัจจัยไปให้แล้วก็ให้กับชุมชนทำพอทำมาเสร็จเราก็ รับมาส่งกับบริษัท สิ่งที่ดีก็คือเห็นเห็นชุมชนต่างๆที่อยู่รอบข้างตัวผมเองนี่แหละ ทุกคนในชุมชนหมู่ที่สิบสี่นี่ก็จะมีรายได้กับเราอยู่ประมาณสักร้อยกว่าครัวเรือนแต่ว่าชุมชนที่อยู่ใกล้ๆอีกก็อีกหลายร้อยครัวเรือนเพราะว่ามันอาจจะมีครัวเรือนละ ทำได้ สองพัน สามพัน สี่ร้อย ห้าร้อย แล้วแต่เราไม่ว่ากันผมก็รับเข้ามารับเข้ามาแล้วเราก็เอามาดูแล
คุณสมชายยังบอกครับว่าหลังจากที่ทางโครงการได้เข้ามาให้คนในชุมชนเพาะกล้าไม้ขายแล้ว บางครอบครัวก็หันมาเพาะกล้าไม้เป็นอาชีพเสริม และบางครอบครัวก็หันมาประกอบอาชีพนี้อย่างจริงจัง โครงการนี้ก็ถือเป็นโครงการที่ดี ที่นอกจากจะสร้างรายได้ให้กับชุมชนแล้ว ยังเป็นการสร้างอาชีพให้กับหลายครอบครัวอีกด้วย